ผมถูกผีหลอก บ้านพักหลอนที่บางแสนเรื่องนี้ส่งเข้ามาจากคุณสุฤติครับ คุณสุฤติเล่าว่าเมื่อ3 ปีก่อนตอนนั้นผมเพิ่งออกรถยนต์ใหม่ๆ ผมกับแฟนก็เริ่มจะไปเที่ยวกันไกลๆ ได้แบบนึกจะไปก็ไปกันเลย ไม่ได้วางแผนอะไรกันสักเท่าไหร่ จนมีอยู่วันหนึ่ง ผมเลิกงานก็เกือบเที่ยงคืนแล้ว วันถัดไปก็เป็นวันหยุด ผมเลยกลับมาชวนแฟนไปเที่ยวบางแสนกันคือชวนเสร็จก็ไม่รีรอครับ เสื้อผ้าคนละชุด2 ชุดแล้วก็ไปกันเลย ไปถึงบางแสนตี 1กว่า ก็ขับตระเวนหาที่พักกันทันที ไปเจอที่หนึ่งอยู่แถวแหลมแท่นจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยก็ขับรถตรงไปถึงห้องได้เลย ลักษณะจะเป็นคล้ายๆบ้านทาวน์เฮาส์2ชั้นชั้นล่างจะไว้จอดรถและมีบันไดเดินขึ้นไปเป็นห้องเลย ค่อนข้างจะส่วนตัว แต่ตอนขับเข้าไปก็รู้สึกแปลกๆ ตรงที่ป้ายหมายเลขห้องของผม เป็นห้องเดียวที่ใช้อักษรสีแดง หลังอื่นๆ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นสีน้ำเงินหรือดำนี่แหละ แต่ก็ไม่ได้อะไรมาก เพราะง่วงสุดๆ ต้องการจะนอนไวๆ พอขึ้นไปถึงห้องเก็บกระเป๋าแล้วก็นอนทันทีครับ ปกติผมเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องลี้ลับเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เคยลบหลู่อะไร สรุปคือไม่ได้สำรวจห้องหรืออะไรเลย แล้วประมาณสักตี 4กว่าๆผมก็รู้สึกตัวครับ ผมนอนด้านในติดหน้าต่างส่วนแฟนจะนอนติดทางเดินแล้วข้างๆเตียงฝั่งที่แฟนผมนอนจะมีตู้เสื้อผ้าใหญ่และห้องน้ำ ผมมองแฟนผมที่หลับอยู่ แล้วผมก็สังเกตเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มรูปร่างคล้ายคนยืนอยู่เลยไปตรงบริเวณหน้าตู้เสื้อผ้าครับ ผมพยายามปรับโฟกัสสายตาเพ่งดูดีๆสิ่งนั้นมันอยู่ในผ้าห่อศพครับ ตอนแรกก็ตกใจคิดว่าเฮ้ยนี่เราฝันอะไรแปลกๆเปลี่ยนเรื่องแต่สักพักพอจะพยายามข่มตาหลับก็รู้สึกทันทีเลยว่านี่มันไม่ใช่ความฝันนี่ว่าที่เห็นอยู่มันคือของจริง พอผมเริ่มรู้ตัวเท่านั้นละไม่รู้ว่าผีอำหรือว่าผมกลัวจนเกร็ง คือผมขยับตัวไม่ได้เลย แต่ในใจก็คิดสู้ครับ เพราะเคยอ่านมาว่าสมองเราจะสั่งให้ร่างกายเราไม่ขยับเวลานอนฝันแต่ผมก็พยายามหลับตาลงสักพักแล้วลืมตามาใหม่ แต่เจ้าสิ่งนั้นในผ้าห่อศพมันก็ยังอยู่ แถมมันยังใกล้เข้ามามากขึ้นแล้วค่อยๆโน้มตัวเข้ามาหาเตียง เอาง่ายๆ คือมันอยู่บนตัวแฟนผมพอดีเลย ผมพยายามออกเสียง แต่เสียงมันไม่ออก เลยพยายามจะขยับมือไปหยิกแฟนครับ ตานี่หลับสนิทไม่กล้ามอง พยายามหยิกเรียกแฟนอยู่อย่างนั้นจนแฟนผมตื่นและก็เขย่าตัวผมใหญ่ถามว่าเป็นอะไรถึงตรงนี้ผมกัดฟันลืมตาขึ้นมา ก็เห็นแต่แฟนที่ทำหน้าสงสัยว่าผมเป็นอะไรส่วนเจ้าสิ่งนั้นหายไปแล้วผมน้ำตาแตกเลยครับผมชวนแฟนเช็คเอาท์ทันที โดยที่บอกแฟนว่าเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง ก่อนไปผมก็เข้าห้องน้ำ โดยที่ผมต้องชวนแฟนเข้าไปด้วยเพราะว่ากลัวสุดๆ แล้วที่หลอนกว่านั้นคือตอนเปิดตู้เสื้อผ้าเพื่อจะหยิบกระเป๋า ผมเห็นกองผ้าดิบผืนใหญ่วางอยู่ในตู้ด้านล่าง ลักษณะผ้าแบบเดียวกันกับสิ่งที่ผมเห็นเมื่อสักครู่เลยล่ะครับ จะใช่ไหมไม่รู้ แต่ผมรีบชวนแฟนผมวิ่งออกจากห้องทันที ตอนเช็คเอาท์คืนกุญแจ แฟนผมเป็นคนไปคืนกุญแจให้ โดยผมยืนอยู่ใกล้ๆ แฟนก็ถามพนักงานว่าห้องนั้นมีอะไรหรือเปล่าพนักงานก็ทำท่าทางซุบซิบกันจับใจความได้ว่าเจออีกแล้วเหรอ พอออกจากโรงแรมได้ ตอนนั้นยังมืดอยู่เลย ประมาณตี 4ตี 5ได้สภาพผมคือมือสั่นน้ำตาไหล ขับรถวนอยู่ริมหาดบางแสนปล่อยรถไหลของมันไปช้าๆ แล้วก็เล่าเรื่องให้แฟนผมฟัง ตามด้วยโทรไปเล่าให้แม่ฟัง พอฟ้าสว่าง ผมกับแฟนก็แวะไปทำบุญกันยกใหญ่ พอกลับมาถึงกรุงเทพก็แวะไปหาแม่ผมก่อนเลย แม่ผมก็ถอดสร้อยพระจากคอมาคล้องให้ผมทันที เพราะปกติผมไม่ใส่สร้อยพระ จากนั้นมาผมก็ไม่กล้าแม้แต่จะถอดพระออกจากคอเลย แล้วเวลาผมต้องไปนอนค้างต่างที่ ผมก็จะไหว้พระก่อนนอนทุกครั้งครับ Story by คุณสุฤติ ขอขอบคุณที่มาโคลอนทีข่าว